สูตรลับโต๊ะอร่อยกับมาม่าวันนี้ทางรายการเราได้ใช้มาม่าโอเครสฮอตโคเรียนซึ่งเป็นมาม่าสไตล์เกาหลีที่มีรสชาติค่อนข้างเผ็ดครับเมนูวันนี้คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ได้นำมาม่ารองเป็นกระทงสุดเก๋ เรามาเริ่มทำกระทงมาม่ากันก่อนเลยครับเริ่มจากนำเส้นมาม่าโอเครสฮอตโคเรียนไปลวกโดยใช้ไฟกลางลวกจนสุกและปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย จากนั้นโรยแป้งทอดกรอบ1ช้อนโต๊ะ แล้วคลุกให้เข้ากันเพื่อให้เส้นไม่จับตัวเป็นก้อน พอน้ำมันเริ่มร้อนก็นำเส้นลงไปทอดเมื่อเส้นสุกก็นำเส้นไปพักไว้ก่อน ต่อไปเราจะทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันครับใช้น้ำมันพืชพอประมาณเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนใส่เนื้อไก่100 กรัมผัดให้สุกใส่กระเทียมสับเล็กน้อยหอมใหญ่หั่นเต๋าผัดจนมีกลิ่นหอมใส่พริกหวานลงไปผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันปรุงรสด้วยน้ำปลา1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะน้ำมะขามเปียก1ช้อนโต๊ะใส่ผงมาม่าโอเครสฮอตโคเรียนลงไปและผัดให้เข้ากัน จากนั้นใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์100 กรัมใส่ต้นหอมซอยเล็กน้อยและใส่พริกแห้งลงไปนำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ได้มาวางลงบนกระทงมาม่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นเมนูที่สวยงามและไม่ยากคุณผู้ชมไปทำตามกันได้นะครับ